สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปหาอีประสิทธิ์นะคะ เป็นไม่ใช่ประสิทธิ์จะพูดประสิทธิ์อีดอกเดี๋ยวรู้เลยว่าตลก เราจะไปหาเพื่อนสาวสมัยแบบมัธยมของเรานะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของนางแดนชื่อน้องแดนเดี๋ยวไปบ้านแดนกันเลยค่ะ นี่จ้าบางปู300ยอดนะจ๊ะเป็นชนเผ่ากระเทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ที่อื่นอาจจะมีกระเทยเยอะกว่านี้เมืองอันนี้คือถึงแล้ว300ยอดใช่ไหมบางปูปรานบุรี ที่นี่ประชาชน60คนเป็นกระเทย59อีกคนนึงคือพ่ออีประสิทธิ์ คือไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> นี่นะคะโฉมหน้าไม่สวยที่ไหนมานี่สวยหมด
A few moments later.
นี่ไงนี่ไงเฮียนี่ค่ะน้องแดนซิ่งของเรา
สวัสดีค่ะ นี่เราซื้อนี่มาฝากมะนาว
กูซื้อมะนาวมามึงซื้อมะนาวมาทำไมมานี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่มึงซื้อมะนาวมาทำเฮียอะไรนี่มะนาวกู นี่อ้าวเอาไปแดกกันให้เปรี้ยวไปเลยอีดอก <laughs> นี่คือวัตถุดิบของอีประสิทธิ์ทั้งหมดนะคะอ้าวมีทั้งกันตู้นี้ อันนี้ใครสนใจนะจ๊ะอาหารทะเลสดๆนะจ๊ะ มีอะไร
มีกุ้งมีปลาหมึกมีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึก
อ่ะคำถามเดียวจากทางบ้านนี้เขาขึ้นมาเลยใครเขียนคิวให้ ชินจัง
ไม่แต่ก็เยอะอยากเห็นผมมึงบ้าง
อ่ะใครอยากเห็นมีอีประสิทธิ์ตัวนกปอด <laughs> ไหนแนะนำได้มีตู้ไหนมั้งคะคุณแม่ค้าอันนี้หมูที่อะไรเนี่ย
หมูพริกป่นค่ะ
ของใคร
ของอีโซน หมูเหี้ยเนี่ย ไม่น่าขายได้ อยู่ดีๆก็เอาหมูมาหั่นเล่นเป็นชิ้นแล้วก็มาคลุกพริกป่นเอามาขายไม่น่าขายได้ครับพี่
ไหนคะอันนี้คือตู้อะไรคะพี่
อันนี้คือตู้เย็นค่ะ
ดอกกูรู้อันนี้คืออันนี้เท่าไหร่
อันนี้เป็นปลาอินทรี
ขายเท่าไหร่อันเนี้ย
200 บาทค่ะชิ้นใหญ่ค่ะ
เทียบกับมือดิ
เทียบบนหน้าดีกว่าค่ะ
ยกใหญ่มากโบท็อกด้วยหน้ามึงอ่ะ
ไม่ใช่ปลาเหรอ
ไหนอันนี้อะไร
แดดเดียวค่ะ
กูว่ากูรับมึงไปขายดีกว่าได้ป่ะ
นี่มึงจะบอกเลยว่าคัดเกรดคัดคุณภาพไม่ใช่ขายสุ่มสี่สุ่มห้าเรามาขายนะคะอันนี้เป็นหมึกเกรด A เกรดพรีเมียมนะคะ
ตอนแรกกูเห็นแต่ขายยางก็เกรด A หมดวันนี้กูจะได้กินอันไหนอะให้กูมีกล้องเป็นพยานแล้วก็ลอกกูมาแดกปลาทูอีก
อันนี้เอาไว้ขายค่ะส่วนอันนี้เอาไว้เพื่อนกินค่ะ
อันเล็ก
คือตัวเล็กมันจะอร่อยมากเพราะมันจะแบบกรุบ
กูอยากไม่อยากกินอร่อยขอกินตัวใหญ่มาได้หรอ
กูยังไม่ยอม จะซื้อไปกินกันนะ ปลาหมึกแดดเดียว
ปลาหมึกแดดเดียวสรุปให้กินตัวใหญ่ตัวเล็ก
ให้กินตัวใหญ่
ให้กินกี่ซอง
1 ซอง
กี่ซองคนมาบ้านกัน10คนให้กินปลาหมึก4ตัว
ชิมไม่ใช่เหรอ
แล้ว
มันจะกินให้อิ่มเลยเหรอ
อันนี้นะคะเป็นแบบ อันนี้คือแรงงานนะคะเป็นแบบสาวๆมึงก็ต้องชมอีดอกอันนี้กูถ่ายไปลงทิฟฟานี่ อีแนนออกมาเขาถามถึงเนี้ยท่านผู้ชมทางบ้านน่ะ
ถามว่าอะไร
นี่ไงแม่หรือพ่อคะ อันนี้แฟนเราชื่ออะไรคะวันนี้ชื่อน้องอะไรหันมาก่อนเร็ว มีแฟนยัง หันมายิ้มให้กล้องกันเร็วอายุเท่าไหร่ ยาวไหม เส้นทางไปโรงเรียนอะ ว้าวนานไหม นี่ควยของพี่เปียนะคะ อ่ะถ้าตอบถูกเดี๋ยวเลี้ยงเลยวันนี้ถ้าตอบถูกกูเลี้ยงเลยข่าวก็เขียววันไหนตู้เย็น อีแนมึงเหมือนนางงามมาก ให้นอนไหน
นอนนะปกตินอนนี่ก็ให้ลูกเอ็มนอนนี่
หนูสวยขึ้นไหมแม่บอกกับกล้องหน่อย
สวยขึ้นมากเลยอะ
แต่ก่อนสวยไหม
สวย
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ยิ่งสวย
ฝากเลยนะคะแม่จันสีอาหารทะเลสดนะคะ ไม่สด สดไปอีมันสิสรุป
สดสุดๆ
ถ้าอยากโดนเย็ดให้ทำขายยังไง
ไหนเท่าไหร่
พวกเนี้ยอย่างเงี้ย
แล้วก็ลง
อีประสิทธิ์บอกให้โดนเย็ดให้ทำท่านี้มึงดูก่อน
เอาขาขึ้นก่อนขาขึ้นอาขาลง เนี่ยช่วยเรื่องการมาทอง
ถ้าไม่โดนเย็ดก็ซิทอัพไปเลย ยังไงเนี่ย
ไปเก็บตังค์
พี่เปีย
พี่เปีย เก็บตังค์ ที่ไหน วัดมึงอีดอก
4 ทุ่มครึ่งก็ยังเก็บตังค์อยู่
เก็บ
มึงยกนี้เขาเพิ่มไป
บางทีสงสารนะโควิดอะ
ไหนเราเรื่องอีนั่นให้ฟังดิ
โอ้โหอีดอกให้กูไปเก็บนะไปก่อนเดี๋ยวฝากไว้ตอนเช้า200ได้แน่นอนตอนเย็น200ได้แน่นอนตอนบ่าย200ได้แน่นอนนี่10 วันพาไปกูไปเก็บยังให้กูไปเก็บอีนั่นอยู่เลยจ้า ได้แน่นอน ไม่ได้แล้วมั้ง
ดอกแล้วอะไร
ตำรวจจับไหมเนี่ย
ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งคืนที่ไม่มีอะไรเลยวันนี้เป็นวันเกิดของ
พี่โซนค่ะ
วันเกิดของแดนซิ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะอาบน้ำแล้วเราก็จะไปเซอร์ไพรส์ซื้อเค้กให้แดนซิ่งเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยมาบ้านแดนซิ่งนะคะเราจะให้ดูบรรยากาศเอาจริงๆไม่น่าขายอะไรรู้ป่ะไม่น่าขายพวกอันนี้หรอกปลาหมึกอ่ะน่าจะขายปลาอูดแดดเดียว เดี๋ยวให้ดูอีดอกร้อนมาก เห็นปะมึงมันติดทะเลเลยตรงนี้ มันติดทะเล แล้วตรงนี้ก็คือหมู่บ้านชาวประมงทั้งหมดเราก็แต่งตัวโป๊ นี่ค่ะคำถามจากทางบ้านพี่โนตใช้แป้งเบอร์
อีเอล ห้องมึงไม่ดี
หน้ามึงโอเคแล้วกูว่ามีปัญหาที่คอ วันนี้เราจะไปวันเกิดของ
เจโซน
เอาเค้กอันไหนดีนะอ่ะมึงว่าสมมติหน้าอีประสิทธิ์ต้องเหมาะกับเค้กอันไหน นี่จ้ะ หน้ามึงต้องเหมาะกับอันนี้เพราะมึงเป็นคนน่ารักหวานใสเอาอันนี้ค่ะเขียนยังคะพี่เขียนแล้วอ่ะเดี๋ยวขอดูหน้าเค้กหน่อยค่ะ
ไม่ใช่อันนั้นอินสัต
นี่ค่ะ อ่ะ Happy Birthday เพื่อนพี่ก่อนเร็ว1 2 3ขอบคุณค่ะเมืองอันนี้คือร้านกับข้าวตายายดูเป็น feel บ้านๆอันนี้ปลาหมึกผัดกะปิอาหารคาวปลาลิ้นหมา สังขยา
เสิร์ฟมาพร้อมเลย
ดูบรรยากาศร้านนะดูติดอย่างนี้นะคะ มึงร้านน่ารักมากนี่ช้อนเชิญเป็นแบบสังกะหรี่อันนี้คือแก้วนะจ๊ะแล้วนี่คือหม้อข้าวดูนี่ น่ารักใครสนใจก็มาที่ไม่รู้บอกไม่ถูกรู้แค่ปราณบุรี
เหมือนนวราตรีเลย
ชักสามกองเลย
เจ๊ปอมา
พูดตามปีนี้ หนูจะถอดหมวก
หนูพอไม่ได้จริงๆอยู่ไทยมา31 ปีแล้วไหม
อ่ะจริงจังจริงจังอ่ะปีนี้
ปีนี้
หนูจะทาคอ
หนูขอตัดคอไปเลย หนูขี้เกียจลงแป้งที่คอ
ของกูเองของกู ของกูของกู อ๋อไม่ใช่ของกู
ฟันน่ะ
อ้าวจบแล้วเหรอจบเร็วจังอ่ะพูดตามปีนี้ หนูจะเขียนคิ้วใหม่ เอ อีโซนแล้วมึงเคาะอะไรเหมือนอะไรปะเหมือนคอนเสิร์ตเอกชัย อันนี้โฉมหน้าของเจ้าของวันเกิดนะคะ พอจะทำมายิ้มให้กล้องกันเร็ว
น้อยเราชักไหวแบบว่า
เออ
ได้นะแต่สั้นไปนิดนึง
อันนี้ค่ารวมค่าเค้กด้วยนะอีดอกเอาปิดไฟแล้วเค้กอีกก้อนกำลังจะมาแล้วปสิแกล้งก้มหน้าก่อนแกล้งก้มหน้ามาอีกก้อนหนึ่ง นี่เค้กมาแล้วค่ะ Happy Birthday เจ้าหญิงประสิทธิ์ร่วมชาติค่ะ Happy Birthday to you แม่ อ่านด้วยอ่านด้วย
เจ้าหญิงประสิทธิ์ร่วมชาติ
ไม่อาจจะบอกก่อนสาเหตุที่เลือกเค้กอันนี้เพราะมึงเหมือนเจ้าหญิงโพนี่ตัวน้อยๆ แต่มึงเป็นโพนี่แถวแถวละ150อีประสิทธิ์อันไหนอ่ะถ้าตอบถูกวันนี้ถ้าสมมุติว่าคนดูจากทางบ้านตอบถูกเอ็มจะแจกเงิน 2,000 บาทอันไหนเค้กระหว่าง1หรือ2หรือ3
โอกาสแล้ว
Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะ To you
มันรู้เลยว่าชอบเล่นหมา
ดูสิตำรวจเขาดูจริงแฟนคลับคุณเป็นตำรวจชอบมาไหม
ชอบมา
อ่ะวันนี้เป็นความในใจเคยดูดมาไหม
ความในใจคือแม่เอ็มเคยพบ
สัตว์อ่ะวันนี้วันเกิด <coughs> วันนี้วันเกิดแม่นะคะเราก็ขออวยพรให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ให้แม่ร่ำรวยเงินทองอ่ะคำถามสุดท้าย แม่เคยเล่นมาไหม
งานแต่งของเรานะคะ
เจ้าบ่าวทั้งคู่เลย ไหนเค้กงานแต่ง ก้อนไหนเนี่ย
อีน้อยไปไหนแล้ว
น้อย
อีเหี้ย
ไม่ใช่จะนอนห้องน้ำ
อ๋อ อีน้อยโดนด่าอีกแล้ว อ่ะจบแล้วนะคะทริปบ้านประสิทธิ์จ้า จะบอกว่าอีประสิทธิ์เป็นเพื่อนกับเรามาตั้งแต่มัธยมเลยประมาณตั้งแต่ม.4 อ่ะเท่าไหร่แล้ว16 ปีแล้วมึงอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้เลย ชึม จะบอกว่าไม่ว่าเราจะมีเพื่อนเยอะแค่ไหนเราจะต้องมีเพื่อนไว้กลุ่มนึงเอาไว้แบบว่าปรึกษาได้ทุกเรื่องมีอะไรก็โทรหากันไม่ต้องคอยโทรถามกันว่ามึงทำงานอะไรได้เงินเดือนเท่าไหร่เป็นไงล่ะฉันมีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือไม่เรียกว่าเพื่อนอันนั้นเรียกว่าคู่แข่งขันทางชีวิตนะจ๊ะเราจะมีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ให้คำปรึกษาเรามีปัญหาอะไรก็ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเอาจริงเรื่องเงินกลุ่มเนี้ยยืมไปไม่คืนก็โกรธประสน
ถ้าเกิดกดไปก็ไม่มีใครครบแล้วนะ
มึงเราจะเหลือกับเซตนี้นะคะก็จะบอกว่าให้รักษาเพื่อนกลุ่มนี้เอาไว้ดีๆเพราะว่าเอาจริงๆทำไมเราจะต้องมีเพื่อนสนิทแค่นี้ไว้เนี่ย3-4 คนเนี่ยเพราะว่าถ้าหลุดจากนี้ไปก็ไม่น่าจะมีใครคบพวกเราแล้วเหลือแค่นี้แล้วมีเพื่อนคือดีที่สุดแต่ต้องเป็นเพื่อนที่แบบเพื่อนตายไปกับเราอย่างอีโนตเนี่ยตายแล้วช่วงคออาฝากด้วยนะคะใครชอบที่อยากจะให้เอ็มมาหาอีประสิทธิ์บ่อยๆหรืออยากจะให้แบบอยู่กับอีซนกับอีโนตอยู่กับอีเปียก็จะเป็นอ๋อเดี๋ยวบอกอาชีพก่อนเปียเป็นช่างแต่งหน้าดารา โนตเป็นช่างแต่งหน้า เจ้าลีทูนะคะใครติดตามพี่โนตได้เลยนะคะตัวโนตช่างแต่งหน้าเจ้าที่นะคะอันนี้ก็พี่โซนก็ขายทุกอย่างตอนนี้เซเว่นจะฟ้องรองแล้วเพราะมีทุกอย่างเลยขายที่อะไรมันก็ไม่รู้แล้วก็พี่เอ็มนะคะก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับทริปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ